สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับสล็อต PG ครับผม มาอยู่กับเกมสาวถ่ำครับผม มาอยู่กับค่าย เอ็ม บี พี แปดแปด ครับผม มา วันนี้ก็จะมาเล่นเกมสาวถ่ำครับ วันนี้ก็พกมาที่ สองพัน ครับผม มาดูสิเกลือบ่ครับพี่น้อง มา เปิดปิดเทอร์โบตาม step แล้วไปที่ bet สิบเลยครับผม มา จัดไป โอ้ยังไม่มาครับ ไป โอ้ยังไม่มาครับ มาขยับ bet กันหน่อยครับ อืมไม่มาครับ มาหน่อย มาหน่อย โอ้ยยังครับ คือสิเกลือครับครับ bet สี่สิบเลยเด้ครับ เอาสวยครับผมสี่บาท อืม bet สี่สิบแตกสี่บาท โอเครู้เรื่องมา จัด step นี้ไปเลยครับ มา bet ยี่สิบครับ อืมซื้อไปหนึ่งทีครับ มา แล้วมาลุ้นกันครับว่าจะเกลือไหม เอาหน่อย เอาหน่อยครับผม มา โอ้สวยครับผมสามสิบสองบาทครับผม โอ้โหไม่ไหลครับไป ยังเบาอยู่ครับ ยังไม่มาครับ อือหือยังครับ เอาสวยครับผม ร้อยห้าสิบสองบาท โอ้โห มาหน่อยครับมา จะคุ้มกับค่า free spin ไหมครับ เอา สองร้อยสี่สิบเอาสวยครับผมอีกร้อยสี่สิบสี่บาท โอ้โห ได้ไปสามร้อยแปดสิบสี่บาทครับผม มาต่อครับ โอ้โห ยังไม่มาเอาแปดสิบบาทครับผม มาเบาเหลือเกินครับผม จะคุ้มไหมครับเนี่ย โอ้โห ได้ไปหกร้อยสี่สิบแปดบาท โอ้โห ขาดทุนครับผม งี้ต้องเอาคืนสักหน่อยแล้วครับผม ไปอีกทีครับผม หมดก็หมดแล้วครับมา เสี่ยงดวงกันไปเลยครับ มาให้มันรู้ว่าหมู่หรือจ่ามาจัดเลยครับ ไป เอาสวยครับผมแปดบาทครับ เปิดหัวมาก็แปดบาทเลยโอ้โห เอาสวยครับผมสามสิบสองบาทสวยไปอีกทีครับผมโอ้โห สองร้อยสิบหกบาทโอ้โหได้ไปทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปดบาทเอามาอยู่ครับเอาสามสิบสอง โอ้ไม่ไหลโตเลยโอ้โห เอาหกสิบครับบ้างนี้ ไปต่อครับ อืม เก้าสิบหกบาทอีทีสวยครับผมร้อยสี่สิบครับ มาหน่อยเออสองร้อยแปดสิบแปดอีทีโอ้โหห้าร้อยสี่บาท มาหน่อยโอ้โห big win ไปหนึ่งที ได้ไปหนึ่งพันยี่สิบแปดบาทโอ้โห สวยงามครับผมไปต่อครับ เอาสวยครับผมสามตัวร้อยยี่ครับผม เอา โอ้โหถ้ามาอีกตัวหนึ่งนี่ สวยเลยนะครับผม ได้ไปร้อยยี่สิบบาทเอา สามร้อยเก้าสิบหกบาทมาอีกทีอืมไม่มาครับ ไม่ไหลเลยไป โอ้ยยังไม่มาครับไป เอาสวยครับผม โอ้โหดอกนี้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท big win ไปหนึ่งทีโอ้โห สวยงามครับผม อือหือ รวมยอดครับมาได้ไปทั้งหมดสามพันสามร้อย สามสิบสองบาทครับผมโอ้พอพอครับเสาครับเสาที่แปลว่าเลิกครับผม งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมงั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองเม้นต์มาครับอย่าลืมครับค่าย เอ็ม บี พี แปดแปดครับผมไปก่อนละครับผม